ได้เห็ดตาบมาครับ เห็ดปวกตาบ นี่ นี่ขานะครับ เห็ดโคนแต่โคนตาบ เห็ดปวกตาบเนาะ ว่าไงเนาะ โอ้หอม นี่แม่ได้มานะครับ ไปหาเองไม่มีเลย
หนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะครับ แล้วก็สี่ดอกเล็กๆห้าดอก หกดอกนะครับดอกที่หก เห็ดปวกตาบ เจ็ดเหี่ยวแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพวกนี้เหี่ยวแล้ว นี่เก็บของเขา สิบสองดอก สามสิบสี่ นะครับ หอมมากๆเลยดูดิครับ สิบสี่
นี่ดอกใหญ่ๆ สิบห้านะครับ หอมมากเลย เขาจะดอกใหญ่นะครับ เป็นเห็ดโคนดอกใหญ่ สิบหก นี่เป็นดอกตูมนะครับ ที่ยังไม่บานข้างในนะครับ ขายาว ดอกอ้วนนะครับ ดอกตูม นี่อีกดอกหนึ่ง ครับ คลิปนี้ก็ให้ดูคลิปนะครับ แม่เก็บมาจากนานะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปนาแต่ไม่เจอนะครับ โอ้ ดูกำลังงามเลย เห็ดตาบ เห็ดปกตาบ นี่ เดี๋ยวถ่ายทำปกก่อน มีฝานมะละกอตำครับ ฝานมะฮุ่งตำครับ แล้วก็ล้างเห็ดแกง อืม เบิ่งกันนะครับ
อือฮึ เป็นตาเบิ่งดีแท้ ดอกเหี่ยวเหี่ยวนะ
เออ นี่แหละ เห็ดแนวของแซ่บหายากเนาะ ก็ล้างดอกงามๆก่อนแล้วเนาะ
อืม
อืม เอาดินออกก่อนนะครับ เวลาล้าง ขูดดินออก โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ มันอวบเนาะ
บ่พ้นอันนี้ อันนี้ มันไต่อยู่ใต้ใบไม้
ติ
อืม ไปเป็นสาเฮาสาเฮาก็แล้วมันออกที่เหนือที่ใต้มันออก เออสายเฮามันบ่ค่อยออกดอกมันออก
นั่นในสุมันกำลังเริ่มซุ่ม
แต่เฮ็ดอัน
ฝนกำลังเริ่มตก อืม ดอกเห็ดไหม
ไปหามดแดงไปหามดแดงก็บ่ได้
อ๋อ อันนี้ไปซบจั่งพ้อเนาะ หาว่าซั้นก็บ่เห็นมี
อือฮึ หายานางพ้อเห็ดน่ะ
อืม ให้ยานางมาใส่แกงขี้เหล็กติ
อืม หายานางมาใส่แกงขี้เหล็กไปพ้อเห็ด
ถ้าพ้อเนาะ คือสิเก็บม่วนเนาะ พู้น ขูดขาออกเลยครับ พี่มาเบิ่งทางพี้ พี้ นี่ทางพี้
เออสวย เสียทั้งที
อืม อืม กินนะครับ บักข้าวเม่า กับเกลือ พริกเกลือ อืม พี้
บ่เอาบัดนี้มันกินเลย
นี่หาจั่งซั้นก็บ่เห็นเนาะ
หมานไผหมานมัน
อืม
คันแม่บ่ไปมื้อนี้รับรองว่าเฒ่าหลายดอก
ผู้ใดเห็น แม่บ่พ้อ
พ่อนั่นล่ะพ่อย่างก่อนน่ะ
แต่อยู่ข้างสวนมันได้เบิ่งบ่
สวนมันไผ
แต่ว่ามันออกหน้าห้วยเทิงนาห้วยเราวะ
บ่ได้ไปเบิ่งข้างนี้เดะข้างซื้อนาพ่อใหญ่ทองพูนนี่เดะซื้อสวนพ่อใหญ่ทองพูนหกหกนี่เดะมันออกกอไผ่แถวกอไผ่มันออกไต่กอไผ่เลย
ได้เบิ่งบ่
บ่บ่ได้เบิ่งบ่ได้มาทางนี้ไปทางพู้นภูสาขึ้นไปพู้นไปเอายานางสวนหม้องเอาหญ้านาป้างกพู้น
ฉีกล่าง
ยานางมันอั่น
ไอ้หนึ่งเล็กใส่ที่นี่ ส่งไป จาก
หึ
อาทิตย์นั้น
ถ้าไปจอบมื้ออื่นก็บ่มีเลย เห็ดเพาะก็บ่ออก เห็ดปวกตาบลาก็ออกอีก อ้า
เห็ดปวกตามันมักออกอยู่แล้วล่ะกับเห็ดไข่เนาะคันซุ่มๆน่ะ เห็ดไข่พ่อใหญ่ที่บ่ได้ไปเบิ่งว่ะ
มีบ่บุ
เออเฮ็ดจั่งซี้วะแล้วก็ตำพริกใส่หั่นตั่ว ตำพริกใส่หม้อคนก็เอาหอมใส่เอา
อาโต
ปลาแดกน้ำปลาชูรสใส่
เอาข้างไฟเลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ใดบุ นี่ อาโต แกงสิเลย เก็บผักอีตู่ครับ เก็บไปใส่แกงเห็ด อื้อ นี่ ตัดเลย อืม เก็บเอาเลยดีกว่า เก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเห็ดปวกครับ อุ้ยหัก อืม อืม พอละ บ่หลายดอก ครับ น้ำฟดแล้ว ใส่บักตำบักพริกใส่
อิหยังของเราวะ
ตำพริกใส่นะครับ มนุษย์นะคน อืม คนไป คนไปครับใส่ผงชูรสครับ
ใส่แล้ว
ใส่มะขามเปียกครับ
ขามเปียก
น้อยๆก็มี
น้อยๆเดี๋ยวบ่กลางหลายนะ
ไว้น้อย
ออกอีก
น้ำปลาร้าป่ะนี่ น้ำปลาร้าตวง
หยอดน้ำปลาแดกครับ หยอดปลาร้านิดนึง คนเลย อ่าครับ
เห็ดมันสุกแล้ว
อืม เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆครับ อ้า เห็ดปวก เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง แซ่บบ่ครับ ป๊าดโถ แกงแรกของปีเลยครับนี่ปีนี้ ฝนก็บ่ตก ป๊าดโถ ปิด ปิดท้ายใส่ผักอีตู่นะครับ ใส่ผักอีตู่ครับพี่น้อง ว้าโถ อืม ใส่ฮอดกลางบัดนี้ แซ่บคักแซ่บแหน่
โอเค
อ่า คนครับ เรียบร้อยแล้วบัดทีนี้ ตักบัดนี้ ป๊าดโถ มีผักอีตู่พร้อม แกงผักใส่ แกงเห็ดปวกใส่ผักอีตู่